แจ็คพอตปลาใหญ่นะครับปลานี้ไม่ต่ำกว่านะนี่คือรางวัลปลาใหญ่นะครับ
พร้อมเพย์หรืออะไรหรือว่าสแกน โอเค 500 นะคะลูกค้า
นี่ฮะโฉมหน้าผู้ที่ได้รางวัลคนแรกของบ่อเลยนะครับ โอ้ลือตดนานแกล้งโกบอนได้บัดนี้ <laughs> สุดยอดเลยนะครับ กิจกรรมมีให้ลุ้นทุกวันนะครับวันละ 1รางวัล
นี่นะคะเรียบร้อยขอบคุณค่ะเข้าแล้วนะ
อันนี้ ได้จริงนะครับ นี่เห็นไหมได้จริงนะครับ อันนี้ได้จริงเนาะครับไม่ได้เป็นหน้าม้าลางร้านนะครับ ครับ อันนี้คือได้จริง ๆ เลยนะครับ โอ้โหคือสุดยอดมากดูนะ ต้องเซียนแค่ไหนครับ เบ็ดแค่นี้แล้วก็เยอะปลาไซส์นี้ได้ คือไซส์นี้เราให้เป็นแจ็คพอตเลยนะครับลูกค้าโอ้สุดยอดจริงๆ
อันนี้ที่เราลงใหม่ ตอนนั้นต้นเนี่ย
ใช่ตัวนี้ก็ตัวนี้น่าจะเป็นน้องเล็กอยู่เนาะมันจะมีใหญ่กว่านี้
แต่มันจะมีใหญ่10 โลอีกนะ
จับ 10 กว่าโลครับใช่คือแพ็กเกจอะไรนะโปรเลยนะ
299
299นะนี่นะติดต่อพี่คนนี้ได้เลยนี่นะครับ แล้วก็ได้ลุ้นรางวัลนะครับ คือ299แลก500ก็คือคุ้มแล้ว แล้วก็ยังได้แบบเตาปิ้งย่างถ้าลูกค้าไม่ปิ้งก็ออกฟรี2 กิโลอีกครับ พวกปลานิลปลาเกล็ดเนาะส่วนปลาตัวนี้
อ๋อปลาหนังเราไม่
เราปลาหนังเราต้องปล่อยคืนธรรมชาติ